สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้มาถ่ายโคกหนองนา ที่ขุดเสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตรงจุดที่อ้อยยืนอยู่นี้นี่คือหน้าบ่อที่ใหญ่ที่สุดและลึกที่สุดของ ที่ดินของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังปั๊มน้ำจากคลองไส้ไก่ เข้าสู่ บ่อใหญ่นะคะ เริ่มปั๊มกันตั้งแต่ ประมาณบ่าย สามของวันนี้ได้ค่ะ โดยใช้ ตัวปั๊มน้ำมันปั๊มเข้ามานะคะ ค่อนข้างที่จะแรง อยู่พอสมควรค่ะ ก็คงจะต้องปั๊มทั้งวันทั้งคืนนะคะ พอดีโชคดีว่าคุณลุงยังอยู่กับเราอยู่ต่ออีกสักคืนถึง2คืนเราก็จะฝากคุณลุงช่วยดูให้ เวลาน้ำมันหมดก็ให้คุณลุงมาช่วยเติมให้นะคะ น้ำก็ ไหลลงเป็นสายเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งข้างล่างสุดของบ่อเขาก็มีน้ำซึม ขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าอ้อยก็ลงไปดูทีนึง เห็นน้ำซึมมาได้ประมาณสัก10เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำลงเข้าไปในบ่ออีก คุณลุงบอกว่า เติมเข้าไปในบ่อเนี่ยดีน้ำเขาจะได้อยู่ตัวค่ะ ตอนนี้ น้ำก็ไหลลงสู่บ่อ เร็วเหมือนกันนะคะ เพราะเพิ่งปั๊มลงเมื่อตอนบ่าย3โมงนี่เอง นี่ก็ประมาณ5โมง2ชั่วโมง ก็ถือว่าน้ำลงไปเยอะเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดที่อ้อยยืนเนี่ย จะเป็นเหมือนปากบ่อและคันล้อมนี่เองค่ะ นะคะ อ้อยจะถ่ายให้เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ นี่จะเป็นคันล้อมรอบๆ ที่ดินของเรานะคะ คันล้อมของ เราที่เราทำนี่คือกว้าง 6 เมตร และมีความสูงจาก พื้นดินปกติ 1 เมตรค่ะ คันล้อม 6 เมตรนี้เรา ทำเพื่อให้รถสามารถวิ่งได้นะคะ วิ่งข้างบนคันล้อมผ่านได้รถยนต์นี่แหละค่ะ แล้วก็สองข้างทาง ระหว่างคันล้อมสองข้าง เราจะปลูกต้นไม้นะคะ กล้องอาจจะส่ายนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ้อยยังถือกล้องได้ไม่แบบ มั่นคงเท่าไหร่ <laughs> เดินไปด้วย ถือกล้องไปด้วยอาจจะลายหูลายตานิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์ 2 อาทิตย์สิ น่าจะสัก 2 อาทิตย์นะคะ เต็มที่เราจะมาทำ รั้วล้อมรอบที่ของเรานะคะ พร้อมกับทำ เถียงนา ซึ่งเถียงนาเนี่ย เดี๋ยวจะ หมุนกล้องไปนะคะ จะอยู่ตรง โคก โน้นค่ะ ที่เห็นห้องน้ำสีเขียวนะคะ แล้วก็รถแมคโฮอยู่ตรงนั้น นั่นแหละค่ะ ตรงจุดนั้นจะเป็นจุดโคกที่สูงที่สุด ซึ่งเรา หวังไว้ว่าจะปลูกบ้านในอนาคต แต่ช่วงนี้จะทำเถียงนาเพื่อให้ ร่มกับเราก่อนนะคะ อีกประมาณ อาจจะสัก10 วันได้ค่ะ อ้อยอาจจะเริ่มมาทำเถียงนานะคะ อาจจะไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะ พร้อมกับทำรั้วล้อมๆ ที่เลยค่ะ ที่ต้องทำรั้วนี่เพราะว่าแถวนี้วัวเยอะมากค่ะ ชาวบ้านเขาจะปล่อยวัวให้มากินหญ้าเนาะ ช่วงนี้เพราะไม่มีใครทำนาค่ะ ช่วงต้นปีจนถึงกลางปีนะคะ จะไม่มีใครทำนา เขาก็จะปล่อยให้วัวเนี่ยมากินหญ้า กิน หญ้าบน ทุ่งนานะคะ แล้วอ้อยไม่ได้ปลูกข้าวเนาะ อ้อยปลูกพวกต้นไม้เนี่ย ก็ต้องล้อมรั้วค่ะ ไม่งั้นวัวก็จะขึ้นมากินต้นกล้าที่เราปลูกหมดอะค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้แบ่งเขตแดนพื้นที่ของแต่ละ โซนให้ชัดเจน จะได้ไม่เป็นการไปลุกล้ำที่ของคนอื่นเขาด้วยค่ะ สร้างรั้วนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ อ้อยเริ่มเดินตรงจุดนี้นี่คือจุดที่อยู่ด้านข้างของที่ดินค่ะ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมรอบๆที่ดินของเรานะคะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดินด้วย คุยด้วยนะอ้อยเกรงใจเพื่อนๆจังเลยกลัวเพื่อนๆลายตา พยายามจับกล้องให้นิ่งที่สุดแล้วนะคะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นข้างทางนี้นะคะ นี่ก็จะ เป็นเหมือนต้นข้าวง่ายๆเนี่ยจะเป็นที่นาของคนอื่นแล้วค่ะ ที่ดินของอ้อยเนี่ยก็จะคือ ถึงเขตที่เราทำคันล้อมเท่านั้นแหละค่ะสุดเขตของคันล้อมที่ดินถมๆอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนข้างหน้านี้จะเป็น คลองไส้ไก่แล้วค่ะ ไว้พาไปชมนะคะคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นี่จะอยู่เหมือนขนาน คู่ขนานกับ คันล้อมอะค่ะ เราจะขุดไปรอบๆที่เราเช่นกันแต่จะอยู่ด้านในถัดจากคันล้อมเข้ามานะคะ คลองไส้ไก่เนี่ยจะมีความ ลึก 2 เมตร ความกว้างประมาณ 4 เมตรค่ะ นี่ค่ะนี่คือคลองไส้ไก่นะคะ แล้วเราจะสอดท่อระหว่างคลองไส้ไก่กับสระใหญ่ เพื่อที่จะระบายน้ำ เมื่อน้ำจากคลองไส้ไก่เต็ม ก็จะระบายน้ำเข้าสู่สระใหญ่ค่ะ ข้างหน้าจะเป็น สระ เล็กอีกสระหนึ่งนะคะ สระนี้จะรับน้ำโดยตรง จากชลประทาน ที่เขาปล่อยน้ำ ไหล มาจากด้านหลังค่ะ อันนี้เราก็จะสอดท่อ เพื่อรับน้ำเข้ามานะคะ ซึ่งเราเชื่อเลยว่าน้ำที่ไหลผ่านทุ่งนาของ คนอื่นๆเข้ามาเนี่ย คงจะพัดผ่านสารพิษอะไรเข้ามาด้วยพวกยาฆ่าแมลงพวกยาฆ่าหญ้า นะเราก็จะมีการบำบัด คือจริงๆแล้วทั้งคลองไส้ไก่ ทั้งบ่อเราเนี่ยเราจะปลูกบัวนะคะ เพื่อช่วยดูดสารพิษ ต่างๆที่มากับน้ำค่ะ เพราะว่าในพื้นที่ของอ้อย6ไร่นี้ เราจะ ปลอดสารพิษ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราอย่างที่ทำคันล้อม 6 เมตรเนี่ยกว้าง 6 เมตรนี่ก็คือกันด้วยค่ะกันน้ำ ที่เข้ามา ในที่ของเราในดินของเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็ไม่ให้เข้ามาถึงใน ส่วนที่เราปลูกต้นไม้ได้อะค่ะ มันก็ช่วยกันได้อีกส่วนหนึ่งนะคะคันล้อมที่กว้างๆเนี่ยค่ะ เพราะช่วงที่เขาปล่อยน้ำมาเนี่ยปล่อยน้ำลงนาในพื้นดินเนี่ยตรงนี้จะท่วมหมดเลยนะคะท่วมนาเขาเนาะช่วงที่เขาทำนากันนะคะ อ้อยเชื่อว่ามันจะต้องมี พวก ยาฆ่าแมลง เนาะสารพิษสารเคมีต่างๆอ่ะมันต้องมาผสมมากับน้ำอย่างแน่นอน ก็เลยต้องกันกันหลายชั้นหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่รับน้ำนะคะ ตรงมุมสุดของที่ดินอ้อยค่ะ นี่โซนด้านหลังแล้วนะคะ จะมีร่องที่น้ำไหลผ่านลงมาค่ะ เราก็จะสอดท่อนี่เพื่อรับน้ำตรงนี้นะคะ เข้าสู่ บ่อ ของเราตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวอ้อยถ่ายให้ดูค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วฝั่งตรงด้านหน้า ตรงข้ามของบ่อเนี่ยจะเห็นเป็นท่อสอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นการระบายเมื่อน้ำมันเต็มบ่อนี้แล้วก็จะระบายสู่คลองไส้ไก่ ไปอีกทอดหนึ่งค่ะ ไปอีกต่อหนึ่งเลย นะคะ ระบบน้ำเราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เพราะว่าการทำเกษตรเนาะมันต้องมีน้ำให้มากที่สุดอะค่ะ จริงๆแล้ว เราก็อยากจะแบบ ได้น้ำ จากน้ำฝน หรือว่าน้ำที่ สะอาดนะคะ แต่ว่ามันก็ยากนิดนึงเนาะ เราก็ต้องเอามาบำบัดด้วยการ ปลูกดอกบัว ด้วยการ ปลูก ผักตบชวาในน้ำ ของไส้ไก่ในบ่อของเราค่ะ เพื่อช่วยดูดซับสารพิษ ก่อนที่เราจะ เอามา ใช้รดต้นไม้ค่ะ ตอนนี้อ้อยมาอยู่ในโซนของด้านหลังของที่ดินแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อมที่ยาว ตรงไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ที่อ้อยได้บอกไปว่าจะเหมือนคู่ขนาน ไปกับคันล้อมนะคะ คลองไส้ไก่ก็จะมีความลึกความกว้างเท่ากันไปตลอดนะคะ แต่ที่ดินของอ้อยเนี่ย จะเป็นลักษณะสโลปค่ะ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า คุณลุง เลยทำ คลองไส้ไก่ให้เหมือนแบบเป็น บล็อกนะคะ จะมีดินกั้นตลอดนะคะ คุณลุงบอกว่า กัน ไม่ให้น้ำไหลไปสู่จุดเดียวลงไปที่ด้านหน้าหมด ก็เลยทำดินกั้นไว้ค่ะ เหมือนเป็นทำนบกั้นน้ำไว้ ให้เขาเกิดความชุ่มชื้นขังน้ำอยู่ใน คลองไส้ไก่ให้นานที่สุดอะค่ะ จะไม่ทำคลองไส้ไก่ที่แบบโล่งไปหมดเลยไม่ได้ค่ะ คุณลุงบอก ไม่งั้นเขาจะไหลไปหาจุดที่ต่ำที่สุด ด้านหลังก็จะกลายเป็นแบบแห้ง เพราะว่าด้านหลังนี่สูงที่สุดนะคะ ก็จะไม่มีน้ำ ก็จะไม่ชุ่มชื้น ค่ะ นี่เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันล้อม ยามเย็นอย่างเงี้ยเอาจักรยานมาปั่นเล่นเนี่ยสนุกมากเลยค่ะเมื่อกี้อ้อยก็ปั่นไปทีนึง เหนื่อยได้เหงื่อ ได้ออกกำลังกายจริงๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังจะเอารองเท้าผ้าใบ มาวิ่งออกกำลังกายวิ่งตรงคันล้อมนี่แหละ สะใจดีสัก10 รอบนี่คงจะแบบ เหงื่อโชกเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอามาละเดี๋ยวจะต้องเอารองเท้าผ้าใบมาใส่วิ่งแล้วค่ะ วันไหนที่มาสวนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาก็คือช่วงเย็นค่ะเพราะว่า แฟนอ้อยเนี่ยเขาจะต้องทำงาน และพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแล้วค่ะ5 วันเต็มๆที่เราจะได้มาตอนช่วงเย็นนะคะ ส่วนอีก5 วัน แฟนอ้อยเขาทำงานเป็นกะเป็นพนักงานกะนะคะอีก5 วันก็คือ อาจจะได้มาช่วงเช้า เขาแฟนอ้อยเข้ากะบ่าย และอีก5 วัน แฟนอ้อยจะต้องเข้ากะดึกอันนั้นจะมาได้ช่วงกลางวันเต็มที่เลยแล้วอีก5 วันเขาก็จะออฟนั่นแหละค่ะช่วงออฟเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำอะไรได้เต็มที่อยู่ที่ดินได้ทั้งวัน คงจะต้องมีอะไรให้ทำอีกเยอะเยอะมากๆเลยค่ะ อ้อยคุยกับแฟนอยู่นะว่าให้เขาว่า ทำเกี่ยวกับ รั้วไปเราก็จะจ้างคนมาช่วยนะคะ ทำรั้ว ซึ่ง ก็คงจะเป็นอีกสัก10 วันนะคะ เราต้องไปสั่งเสา ก็จะล้อมรั้ว ให้รอบๆที่ ก็คงจะให้แฟนดูแลเรื่องนั้นส่วนอ้อยอ่ะจะมาปลูกต้นไม้ ตอนนี้ สั่งมะพร้าวน้ำหอมมาลงแล้วมาลงที่บ้านแล้ว ปลูกมะพร้าว รอบๆสระค่ะ แล้วก็เริ่มปลูกต้นกล้วย รอบ ข้างรอบๆของไส้ไก่ไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าที่ดินของอ้อยตรงนี้เนี่ยจะเน้นปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยมากมากกว่าทุกอย่างเพราะว่า อ้อยอะ ทำกล้วยอบแห้งคลีนขายฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะ เน้นปลูกกล้วยให้มากแต่เราก็จะปลูกผลไม้ อย่างอื่นผสมผสานด้วยเช่นกันค่ะ ปลูกพืชไม้เศรษฐกิจด้วย ก็จะเป็นโซนอยู่ด้านหน้านั่นค่ะเพราะว่าถ้าปลูกใกล้กล้วยเกินพอ ต้นไม้พวกพืชเศรษฐกิจต่างๆที่เขาโตไม้ป่าเนี่ย มันจะสูง เลยต้นกล้วยปุ๊บต้นกล้วยจะไม่โตเอานะคะ เพราะว่าต้นกล้วยไม่ได้แดด ก็เลยต้องปลูกกันคนละโซน แล้วกล้วยเนี่ยเขาชอบน้ำ ไม้ใหญ่หรือผลไม้บางชนิดอ่ะเขาไม่ได้ชอบน้ำเหมือนกล้วยนะคะ กล้วยนี่ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ อ้อยก็กะว่า จะปลูก เรียบๆเคียงๆไอ้คลองไส้ไก่ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเส้นยาวไปเลย น่าจะโอเคที่สุดเพราะว่าเขาจะได้ความชุ่มชื้นนะคะ เพราะกล้วยที่บ้านน่ะปลูก อ้อยก็ทำเป็นคลองไส้ไก่นะคะ น้ำไหลคลองไส้ไก่ผ่าน ต้นกล้วยตลอด กล้วยที่บ้านผลผลิตดีมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก แล้วกล้วยที่อ้อยจะเอามาลงปลูกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ ปากช่อง50กล้วยน้ำว้านะคะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอม แล้วจำนวนหวีเขาให้เยอะนะคะ ให้จำนวนหวีเยอะมาก แล้วก็ ลำต้นของกล้วยเนี่ยใหญ่ อ้วนใหญ่มากๆเลยค่ะ เขาจะไม่ค่อยหักเท่าไหร่เวลาเขาออกเครือเยอะๆนะคะ ตรงนี้มาถึงโซนด้านข้างของที่อีกโซนหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็น ไร่นาของ คนอื่นแล้วนะคะ จุดสิ้นสุดที่ของอ้อยก็คือตรง เส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ คันล้อมนะคะ ถมตรงนี้ไป จะเห็นเชือกฟางแดงๆ นี่แหละค่ะ แต่เป็น เส้นตรงนี้ไปที่อ้อยจะต้องทำรั้วนะคะ ล้อมรอบเขตแดน ข้างหน้าเราก็กำลังปั๊มน้ำเข้าสู่คลองไส้ไก่อยู่ค่ะ ช่วงนี้นี่ต้องรีบเอาน้ำเข้าสระเข้าคลองไส้ไก่ ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า น้ำจาก คลองชลประทานด้านหน้าของที่เนี่ย เขาจะปล่อยลงมาอีกเมื่อไหร่ แล้วมันจะแห้งไปอีก นะ มันจะแห้งไปอีกเยอะไหม เราก็ต้องรีบเอาไว้ก่อนค่ะ พอดีโชคดีว่าแถวเนี้ย เขาไม่ได้ทำนากัน ไม่มีใคร ใช้น้ำเลย แล้วก็ดูดเข้าบ่อเราเต็มที่เลย นะคะ โคกข้างบนส่วนโซนนั้นจะเป็นปลูกบ้านนะคะ จะเป็นโซนที่สูงที่สุด เป็นโคกที่สูงที่สุด เพื่อที่ว่าเรามองลงมาเราอยู่จุดสูงสุด เราก็จะเห็นอะไรชัดเจนทุกอย่าง ตรงนี้ น้ำจากคลองไส้ไก่ เต็มแล้วนะคะ ถึง เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็น ดินที่มาคั่นไว้อะเริ่มตรงนั้นนะคะ เริ่มจะถึงปากดินแล้วนะปากขอบตรงนั้น นี่ แฟนก็เลยย้ายสายยางไปไว้ อีกโซนอีกช่องหนึ่ง เพราะว่าช่องนั้นเนี่ย กำลังจะ ถูก ดูดน้ำ จากคลองไส้ไก่ สู่ สระใหญ่ค่ะ ตอนนี้น่าจะสักประมาณ 5 โมงกว่าแล้วนะคะเริ่มเย็นแล้วแต่แดดก็ยัง ส่องมาร้อนอยู่นะเนี่ย นี่ค่ะ เรายังคง ปั๊มน้ำจากหน้า น้ำคลองชลประทานที่อยู่ด้านหน้าที่ดินเข้าสู่คลองไส้ไก่เราอยู่นะคะ เพราะตัวนี้กำลังโดน ถ่ายทอดไปสู่ บ่อใหญ่ค่ะ ปั๊มลงสู่บ่อใหญ่อีกทีนึง ผักตบชวา แอบเราไปเก็บข้างหน้าที่ดินเนี่ยแหละค่ะแอบคลองหน้าที่ดินเนี่ยแหละค่ะ เอาลองมาใส่เอาไว้ลอยน้ำหมดเลยแต่คงไม่ตายนะคะแบบเนี้ยน้ำก็ตั้งขึ้นได้อยู่ ผักตบชวานี่ก็ดีนะคะช่วยในเรื่องการดูดสารพิษค่ะ นี้จะมาถึงโซนด้านหน้าที่ดินแล้วนะคะ จะเห็นคันล้อมตรงนั้นถัดไปก็จะเป็นถนนแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นคันล้อมด้านข้างของที่นะคะ นี่ เดินค่อนข้างลำบากดินยังขรุขระอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ เนี่ยก็จะยาวไปทางโน้นอีกค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้คงต้องขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวว่างๆมาอัดคลิปให้เพื่อนชมกันอีกค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ